สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดีโดรถไถซิ่งครับ วันนี้มาชมคูโบต้า DC-93G ครับ สีแดงแรงฤทธิ์ ของเขาดีจริงๆครับ <coughs> แต่งปาก คอสปริงครับ เปิดหน้างานใหม่แล้วครับ โอ้ยกิ่งยาง เอ้ย เก้าสิบสามนะครับนี่ DC เก้าสิบสามครับ แต่งปากแต่งคอครับผม ดูการแทงมุมครับ เทคนิคการแทงมุมแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนแทงใหญ่เลยบางคนแทงหลายรอบ อันนี้ก็มาดูคนขับครับ แต่ละคน อันนี้แต่งปากแต่งคอครับ ลูกดาว น่าจะทำใหม่หมดนะครับ คอสปริงครับ ตูนวดน่าจะยกหนึ่งนิ้วครับคันนี้ เก้าสิบสาม G plus ชัดหรือเปล่าไม่รู้ ขออภัยนะครับย้อนแสงหน่อย อืม เปิดฤดูกาลแรกงานครับของปีนี้ครับ ทีมงานโซนตำบลศรีสุขครับ โอ้โหแดดอย่างร้อนนะครับวันนี้ เกี่ยวคล่องนะครับในปากใหม่ครับ ปากใหม่ยกตู้หนึ่งนิ้วครับฟางก็ไม่เละเท่าไหร่ ฟางนี่อย่างแจ๋วครับเอ่อสตรงสเตอร์น่าจะจะทดใหม่หรือเปล่า รอบน่าจะมากับช่างเลยครับ เอ่อโซนนี้ขยายปากทางโซนศรีสะเกษนะครับ ขยายปาก ราคาก็น่าจะหกหมื่นกว่าบาทครับ DC เก้าสิบสาม จี ครับ สำหรับท่านใดที่มองหาจะเล่นอยู่ก็ ผมว่าคันนี้ก็ น่าจะสู้กับร้อยห้าได้อยู่ครับ สมรรถนะการเกี่ยวคล่องนี่ ถ้าดันยาวๆนี่ได้เลยนะครับ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนครับการเล่นรถ แต่ผมว่ารุ่นนี้นี่รอบเครื่องได้เล่นเหมาะงานเล็กงานใหญ่เล่นได้หมดครับ นี่ดูขนาดดูฝากเกี่ยวครับ อือหือ สเตอร์อ่าฟันน่าจะสิบแปดนะครับตัวนี้สิบแปดฟัน ดันยาวเลยครับหน้างานเล็กอย่างนี้นี่เลี้ยวไวหน่อย ฟางนี่ไม่เละเลยครับ ฟางนี่กำลังสวยเลย ไม่เละมากครับนี่ แบบมันตีไม่ยุ่ยครับมันตีแบบพอดีเอ่อถ้าแห้งมานี่อัดกำลังสวยเลยครับ วัวกินได้มันจะไม่เละมาก การยกตู้ขึ้นนะครับ อือหือ คนขับนี่รถอุ้มนี่ก็สบายหน่อยครับมันจะดีกว่าทุ่งปุ๋ยครับ ขับคนเดียวคนหนึ่งก็ขุดคะนาเรา นี่ดันยาวเลย เสียงปากก็มีนิดหน่อยครับ แต่ดันได้สบายๆเลยครับ นี่ ถือว่าเกี่ยวคล่องครับแต่งปากมาใหม่แล้วก็เกี่ยวคล่องอยู่ครับ คล่องเลยแหละ อยู่ ขนาดกินเต็มหน้าครับแต่นี่ข้าวเป็นข้าวเอ่อข้าวเตี้ยครับต้นไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ข้าวสามเดือนครับ ก็สำหรับฤดูกาลนี้ก็เปิดฤดูกาลใหม่ครับ ของเจ้าของอาดีซีครับโซนศรีนรงค์นะครับ ท่านใดสนใจงานเกี่ยวก็ติดต่อได้ครับศรีนรงค์บ้านโคกอำนวยครับ มีคันเดียวครับในหมู่บ้านเนี่ย อืม ถ้าเป็นอุ้มก็จะเกี่ยวทิ้งไว้ครับ ขาขาเก็บขึ้น มาชมการขึ้นคะนาบ้าง นี่โอ้หลุดเลย โอ้โอ้ โอ้ แจ๋ว อืมตัดยาวไปเลย นี่ ก็สันใดที่เข้ามาครับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจช่อง YouTube ดีโดรถไถซิ่งด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ